สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวิดีโอคอร์สชุด Mindset นะครับ ในบทเรียนที่ 4 นะครับ วันนี้เราก็จะมาปรับแนวคิดกัน มาเริ่มในหัวข้อของวิดีโอบทเรียนนี้เลยนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ฟังวิดีโอของผมจากหลายๆบทเรียน แล้วก็หลายๆคอร์สนะครับ ที่ผมสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Mindset วิธีคิด วิธีใช้ชีวิต หลายคนก็ถามว่าอยากสำเร็จแล้วมีเป้าหมายแล้ว แล้วไงต่อ ก็ตั้งเป้าหมายแล้ว หาวิธีการแล้ว แล้วจะทำยังไงต่อ ก็มาไขกุญแจกันเลยนะครับ ในวิดีโอบทเรียนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมสอนเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นๆ เป็นเรื่องเบสิกที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วแต่ไม่เคยลงมือทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันก่อนว่าจริงๆแล้วนะครับ คนสำเร็จกับคนล้มเหลวเนี่ยเขาต่างกันยังไง เคยมีคนบอกผมนะครับว่าไม่มีคำคมไหนหรือคำสอนไหนในโลกใบนี้ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเองครับ คือต่อให้วันนี้นะครับ ผมเองจะเป็นปรมาจารย์ด้านนี้ด้านในเรื่องของการพัฒนาคนด้านในเรื่องของการปรับ mindset ต่อให้ผมจะพูดปากเปียกปากแฉะแต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆฟังวิดีโอบทเรียนนี้แล้ว เพื่อนๆไม่คิดที่จะเปลี่ยนตัวเอง มันก็เท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คนสำเร็จกับคนล้มเหลวเนี่ยหนึ่งนอกจากว่ามันจะต่างกันที่วิธีคิดแล้วนะครับ มันยังต่างกันที่การลงมือทำด้วยครับ การลงมือทำนะครับ มันจะแยกคนสำเร็จออกจากคนที่พยายามสำเร็จครับ แล้วลงมือทำอะไรบ้างล่ะ ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนเริ่มจะสงสัยละ ในเมื่อเป้าหมายเราก็มีแล้ว วิธีการเราก็เริ่มตั้งตั้งแต่ในวิดีโอคอร์สบทเรียนที่2แล้ว วิธีที่ผมจะมาแนะนำในวิดีโอนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วเราจะพัฒนายังไง ทำไมการพัฒนาตัวเองมันถึงสำคัญ ผมบอกได้เลยนะครับว่าทักษะเนี่ยมันเท่ากับเงินครับ กฎเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน3ข้อคือ1ครับ เงินจะอยู่กับคนที่คู่ควรกับมันเท่านั้นครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆทำตัวไม่คู่ควรกับเงิน เงินก็จะไม่อยู่กับเพื่อนๆครับ2นะครับ ทักษะที่เพื่อนๆมีจะเป็นตัวบ่งชี้ความสามารถในการทำเงินของเพื่อนๆครับ สังเกตไหมครับว่าทำไมเขาถึงให้เงินเดือนละ 15,000 20,000 30,000 เพราะเขาตีมูลค่าของเพื่อนๆจากจำนวนทักษะยังไงล่ะครับ เช่น ปริญญาตรี 15,000 ปริญญาโท 20,000 ปริญญาเอก 30,000 ถ้าวันนี้พูดภาษาอังกฤษได้บวกเพิ่มให้อีก 5,000 ทักษะเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิดมันฝึกกันได้ เพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อเลยว่าคงมีเพื่อนๆหลายคนคงเคยบ่นนะฮะหรือว่าเคยตัดพ้อกับตัวเองว่าเฮ้ย งานดีๆเนี่ยเงินดีๆเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมงานดีๆเงินดีๆไม่ได้หายากครับแต่สิ่งที่มันหายากคือคนที่คู่ควรกับงานนั้นต่างหากล่ะครับ และกฎข้อที่3นะครับผมบอกได้เลยว่า อย่าเห็นเงินเป็นพระเจ้า มีเพื่อนๆหลายคนนะครับมักจะเห็นเงินเป็นพระเจ้า เช่นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ให้มาทำหมดเพราะคิดว่ามันได้เงิน จริงๆแล้วเนี่ยเคยมีคนพูดกับผมอยู่ประโยคหนึ่งแล้วก็เป็นประโยคที่ผมจำมาได้จนถึงทุกวันนี้คือ จริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จมันไม่ได้สนใจว่าเราเนี่ยหมดเวลาไปกับอะไรแต่มันสนใจว่างานอะไรที่เราหมดเวลาไปด้วยต่างหากล่ะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันสร้างชีวิตมา10ปี20ปี30ปีแต่ทำไมถึง ไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง ถูกไหมฮะ ก็เลยมานั่งคิดว่าสงสัยชีวิตนี้ฉันคงไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็เนี่ยตามกฎข้อนี้เลย ความสำเร็จไม่สนใจเวลาครับแต่มันสนใจงาน งานนั้นเนี่ยมันสร้างชีวิต ให้กับเราได้หรือเปล่าหลายคนนะฮะหมดเวลา 80% ในชีวิตให้กับงานที่มันไม่สร้างชีวิตครับแต่คนที่สำเร็จเท่านั้นที่หมดเวลา 80% ในชีวิตไปกับงานที่มันสร้างชีวิตครับ คำถามต่อมานะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องพัฒนาอะไรบ้าง คือคงมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ดูมาถึงสไลด์นี้แล้วเนี่ยเฮ้ย รู้แล้วแหละว่าต้องพัฒนาตัวเองอะแล้วจะพัฒนาอะไรอะถูกไหมครับ คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกความสำเร็จนะครับบนโลกใบนี้เนี่ยมันมักจะทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากสำเร็จในธุรกิจไหนหรืองานไหนก็แล้วแต่เนี่ย ให้ไปหาไอดอล ของธุรกิจนั้นให้เจอครับ และเรียนรู้ทุกทักษะที่เขามีแล้วเพื่อนๆจะสำเร็จเหมือนเขาครับคือทุกธุรกิจหรือทุกงานนะครับมันจะมีคนที่เป็น 3% อยู่เราไปหา 3% นั้นให้เจอนี่คือเทคนิคนะครับในการประสบความสำเร็จของตัวผมเองคือแทนที่เราจะไปนั่งงมเข็มในมหาสมุทรเราก็ไปดูสิครับว่าเฮ้ยในธุรกิจที่เราทำหรืองานที่เราทำเนี่ยมันมีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จแล้วไอ้คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีทักษะอะไรบ้างเราก็ไปเรียนรู้ทุกทักษะที่เขามีสิอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำงานนะครับอยู่ในวงการ internet marketing แรกๆเนี่ยผมเข้ามาในวงการนี้ผมไม่รู้อะไรเลยผมก็พยายามไปหาไอดอลเมื่อหาไอดอลเจอแล้วผมก็ต้องไปเรียนรู้ว่าเฮ้ยเขามีทักษะอะไรบ้างเขาต้องสร้างเว็บไซต์เป็นใช่ไหมเขาต้องตัดต่อรูปภาพเป็นใช่ไหมเขาต้องทำวิดีโอ present ตัวเองเป็นใช่ไหมเขาต้องทำการตลาดเป็นใช่ไหมนะครับเขาต้องมี mindset ดีๆใช่ไหม ผมก็เรียนรู้ทุกทักษะที่เขามีเลยแล้วก็ต่อยอดเอามาเป็นแนวทางตัวเองนี่คือเคล็ดลับความสำเร็จนี่คือเคล็ดลับในการพัฒนาตัวเองและนี่คือเคล็ดลับในการเพิ่มพูนทักษะและเพิ่มพูนรายได้ของตัวเพื่อนๆครับ และที่ผมอยากจะเตือนเอาไว้เลยนะครับว่า มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะขาดความสม่ำเสมอบวกความอดทน คือผมบอกได้เลยนะครับว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นผมเองหรือว่าอ่อนกว่าผมหน่อยหรือแก่ผมหน่อยหนึ่งเนี่ยในยุค Gen Y นะครับ คือเป็นยุคที่ไม่มีความอดทนไม่มีความสม่ำเสมอในการทำอะไรก็แล้วแต่เน้นแต่เรื่องของความสะดวกสบายผมบอกได้เลยนะครับบนโลกใบนี้ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริงครับ มันมีแต่คำว่าล้มเลิกหลายคนเนี่ยทำไปแป๊บๆแล้วก็เลิกทำไปแป๊บๆแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพราะคิดว่าฉันคงทำไม่ได้แล้วแต่ผมจะบอกว่าความสำเร็จอะมันไม่ได้สร้างกันแค่วันสองวันครับมันต้องใช้เวลา เพื่อนๆลองไปนั่งคิดดูสิครับว่าไอคนที่ประสบความสำเร็จรวยเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยกว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขาใช้เวลา ขนาดไหน5 ปี10 ปีหรือทั้งชีวิตของเขาเลยแล้วเราล่ะ เพิ่งทำไปได้แป๊บเดียวเองทำไมถึงล้มเลิกแล้ว นะครับอันนี้อยากฝากไว้ให้คิดแล้วก็ในเรื่องของความเข้าใจแบบผิดๆนะครับ คือบนโลกเรานะครับมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งซึ่งกฎข้อนี้ผมเองก็ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยใช้มาตลอด กฎข้อนี้นะครับมันชื่อว่ากฎแห่งการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมครับเขาบอกว่าเมื่อเพื่อนๆเนี่ยได้สิ่งหนึ่งสิ่งมาเพื่อนๆก็จะต้องเสียสิ่งหนึ่งสิ่งไปผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยทุกวันนี้เพื่อนๆเนี่ยอยู่นะครับบนกฎเนี้ยตลอดเลยในชีวิตประจำวันแต่เพื่อนๆไม่รู้เช่นเพื่อนๆเอาเวลาวันละ8ชั่วโมงไปแลกเงินเดือนเดือนละ 15,000 เนี่ยครับเขาเรียกว่ากฎแห่งการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเพื่อนๆต้องการจะซื้อรถยนต์มูลค่า1.2 ล้านเพื่อนๆก็ต้องเอาเงินสด1.2 ล้านไปแลกเพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากได้เงิน1ล้านสิ่งที่เพื่อนๆทำก็ต้องมีค่าเทียบเท่ากับ1ล้านครับ ก็อย่างที่ผมได้พูดไปในสไลด์ก่อนหน้านี้คือหลายคนเนี่ยเวลาทำนะครับทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันยังไม่มีค่าเทียบเท่ากับสิ่งที่เราต้องการไงมันถึงล้มเหลวถูกไหมฮะบางคนบอกเฮ้ยฉันอยากรวยเป็นร้อยล้านฉันอยากรวยเป็นพันล้านแต่พอทำไปไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันยังมีค่าไม่มากพอเลยแต่เราล้มเลิกซะก่อน ถูกไหมครับ เคยถามตัวเองไหมครับว่าวันนี้เราเหนื่อยพอหรือยังเหนื่อยพอที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วหรือยังครับคำถามเนี้ยตอนสมัยผมเริ่มสร้างธุรกิจแรกๆเนี่ยผมถามตัวเองบ่อยมาก คือเราเหนื่อยพอหรือยังอะเหนื่อยพอที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วหรือยังถ้าคำตอบในใจผมตอบว่ายังนะครับผมจะทำต่อเพราะผมคิดเสมอว่าเฮ้ยทุกวันเนี้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยังเหนื่อยไม่พอคนที่เขาประสบความสำเร็จในด้านนี้เลย ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆก็ลองไปเปรียบเทียบคนที่ล้มเหลวดูก็ได้คนที่ล้มเหลวหลายคนนะฮะอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่เวลาทำจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ยมันมีค่า ไม่เทียบเท่ากับสิ่งที่เขาต้องการจะได้ยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎนี้มันเลยไม่แมทกันไง ในเมื่อพอกฎนี้มันไม่แมทกันมันก็เลยไม่ได้แล้วก็มาบอกว่า นู่นไม่ดีนี่ไม่ดีนั่นไม่ดีถูกไหมครับแต่สิ่งที่ไม่เคยพูดเลยคือทำไมไม่เคยโทษตัวเองบ้างว่าตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่พาชีวิตมาได้แค่นี้เอง และสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะจากกันในวิดีโอบทนี้ ผมก็อยากจะฝากไว้ว่าหลายคนนะฮะ ฟังวิดีโอคอร์สของผมเนี่ยมาหลายบทเรียนแล้วดูมาก็หลายวิดีโอแล้ว แต่ไม่เคยลงมือทำเลย เขาเลยบอกว่ารู้แล้วเนี่ยแต่ไม่ลงมือทำเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะครับ แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรในเมื่อเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วก็จบกัน เพราะฉะนั้นนะครับ รู้แล้วก็จงไปลงมือทำซะ เพราะ การลงมือทำมันจะแยกคนสำเร็จออกจากคนที่พยายามสำเร็จครับ แล้วพบกับผมใหม่ได้ในวิดีโอบทเรียนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ